อันไหนใช้ได้
L7
เออพอมีแอร์แล้วเริ่มดูดีขึ้นมาเลยอะ
อ่าฮะ
ดูเย็นเลย
อะไร
เริ่มมีแอร์
ไม่มี
เป็นพัดลมค่ะข้างหลัง
เป็นระบบลม flow ครับ
เอานี้ไม่ มีแอร์เลยเหรอวะ
ไม่มี
ไม่มี
เป็นระบบลม flow ครับ
จริงเหรอ นี่กูรู้ว่าติดแอร์เย็นจังวะ
ระบบมันดี
จริงเหรอ
ใช่ มันเป็นพัดลมไม่ไงพัดลม
ระบบมันดี
เฮ้ย
ใช่
มันเย็นจังอะ
ไม่มันอยู่ใต้อาคารที่นี่เขาดี ที่นี่จะที่ดี
<laughs>
แกะเลยนะ
มันเปิดข้างเปิดข้างใต้เปิดข้างใต้
แกะเลยนะ อ๋อเออได้
หาที่วางได้เลย
เออเนี่ยสติกเกอร์
วางนอนได้เลยใช่ไหม
แกะกรีดสติกเกอร์เนี่ยก็แกะได้ ได้ได้
มือมันสั่นเนี่ย
มือสั่น
<laughs> เออ
อ่ะ ปึ๊บ
หยิบเลย
ยกมันหนัก
แต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาตู้มาแปะ
ไหวปะ
ต้องเอาตู้มาแปะ
ขึ้นตั้งเลยก็ได้อะ
ขึ้นตั้งเลยนะ
เอาตรงไหน
เอาล็อกเนี้ยนะ
นะล็อก
ล็อกบน
ถ้าจริงๆเขาทำที่เสียบไฟอย่างเงี้ย
นั้นก็ได้
หมายถึงว่าทำที่เสียบแบบนี้
เออมันมีอยู่แล้วแหละแต่เราไม่ได้เสียบ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวต้องให้น้องเอาชื่อมาแปะ อันนี้ไม่ได้บอก
ลองวาง L7 ไฟครับ270เข้าได้ไหม
ได้เลย
พอดี
อ๋อ มันจะพอดี
อ่า
แต่จริงๆมันต้องเข้ามาอีกนิดนึงแต่ว่าขอบ เป็นพัดลมฟาร์ม สองตัวตอนนี้เปิดอยู่
ไปเปิดสิ
ฮะ
เปิดเครื่อง
เพิ่งเปิดเองอ๋อ
ไม่มา
Wi-Fi ใช่ไหม มีสิต้องมี Wi-Fi
นี่รหัสเครื่องนี่เหรอ นี่รหัส
ใช่ครับ
อันนี้รุ่นอะไรรุ่น
L7
นี่ก็เป็นเครื่อง L7 นะครับ ที่เราเอามาติดตั้งนะครับที่เหมืองใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นประเดิมนะครับ เครื่องแรกนะครับผมเดี๋ยวเครื่องต่อไปนะครับ มาทยอยย้ายมานะครับ ตัว L7 นะครับ ก็เป่าความร้อนออกมานะฮะ แล้วก็ออกมาแล้วก็ดูดขึ้นนะครับลมด้านบนนะครับ ประมาณห้องนี้ก็จะเป็นห้องร้อนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ร้อนเลยเพราะว่ามีเครื่องไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเครื่องเต็มนี่นะครับ ก็จะเยอะหน่อยนะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Jay BitcoinMiner นะครับ วันนี้ก็รีวิวนะติดตั้ง L7 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับ